วิเคราะห์ฟุตบอลวันนี้ยังคงอยู่กับฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกกันต่อแบบยาวๆนะครับสำหรับผลเมื่อวานนี้ออกแนวเละเทะนะผมว่าเหมือนบอลงานเลยอะเดี๋ยววันนี้ผมขอแก้ทางบอลงานหน่อยละกันดูซิว่าจะพลิกกันอีกไหมนะแต่วันนี้กิจกรรมทายผลสกอร์เนี่ยยังจัดให้เหมือนเดิมนะครับคู่แรกแอสตันวิลล่ากับยูเวนตุสคู่ที่2ดินาโมซาเกรบกับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์และคู่ที่3ลิเวอร์พูลกับเรอัลมาดริดครับทายผลสกอร์ให้ถูกต้องนะครับผมแล้วก็ฝากติดแฮชแท็กบูมบอลเต็งให้หน่อยถ้าติดแล้วคอมเมนต์ไม่หายนะครับถูกต้องตามนี้รับไป 3,000 บาทสำหรับขาจรและ 10,000 บาทสำหรับ VIP นะฮะส่วนคู่ปลอบใจก็แน่นอนครับไปที่แอนฟิลด์นะครับลิเวอร์พูลกับเรอัลมาดริดนะครับผม100 บาทสำหรับขาจร300 บาทสำหรับ VIP ส่วนสำหรับเมื่อวานนี้คงไม่มีใครทายถูกนะอาร์เซนอลบุกถล่มลิสบอน 5-1 เลยเละเทะเกินซึ่งพูดถึงผลบอลเมื่อวานนี่หลายคู่นี่คือแบบโอ้โหมันออกแนวแปลกๆนะถ้าใครดูบอลเนี่ยจะรู้เลยนะฮะผมแต่ไม่เป็นไรนะวันนี้เดี๋ยวเรามาแก้ทางสักหน่อยละกันยังไงฝากไปด้วยนะครับสำหรับ LINE @บอม88นะก็ทักมาสมัคร VIP กันได้หาที่ลงทุนหาที่หย่อนอะไรอย่างเงี้ยก็คุยกันได้เลยนะครับผมแล้วก็ใครเข้ามาครั้งแรกฝากกดติดตามกด subscribe กันไว้ได้เลยนะครับมาวันนี้ขอเอาคืนหน่อยโมโหมาลุยเปิดที่รอบเที่ยงคืน 45 ก่อนนะครับผมคู่แรกครับก็เป็นสเวด้าหรือว่าเรสตาเบลเกตนะครับเจอกับสตุตการ์ดฮะเจ้าถิ่นเนี่ยตอนนี้ฟอร์มไม่ดีนะครับผมในรายการนี้รั้งอยู่รองบ๊วยเลยครับ4นัดยังไม่มีแต้มครับยิง4เสีย16ประตูได้เสียติดลบ12ขณะที่สตุตการ์ดครับ4นัดมี4คะแนนยิง3เสีย6ประตูได้เสียติดลบอยู่3ลูกซึ่งฟอร์มของเจ้าถิ่นเนี่ยจริงๆในลีกถือว่าดีนะครับแต่พอมาเล่นในระดับเวทียุโรปนี่เละเทะฮะเสียเฉลี่ยเนี่ยตกนัดละ4ลูกเลยนะครับแต่ในขณะเดียวกันฟอร์มของสตุตการ์ดช่วงนี้ก็แอบสวิงอยู่เหมือนกันนะฮะก็ไม่รู้ว่าจะยังไงนะโดยเฉพาะเกมเยือนเนี่ยฟอร์มไม่ค่อยดีเอาซะเลยแถมวันนี้กองหน้าตัวหลักอย่างเดนิสอุนดาฟเนี่ยก็ยังไม่สามารถกลับมาลงสนามได้นะครับกองหลังอย่างแดนเอเซลซากาดูครับผมกองหลังตัวหลักของทีมวันนี้ก็ยังคงเจ็บอยู่รวมถึงเจมี่เลเวลลิงครับอีกหนึ่งกองหน้าที่ย้ายมาจากยูโนเบลีฤดูกาลนี้ด้วยนะฮะเท่ากับว่ากองหน้าที่ดูแล้วแบบจี๊ดจี๊ดพึ่งพาอาศัยได้เนี่ยลงสนามไม่ได้เลยนะครับเกมรุกตัวนี้ก็คงต้องพึ่งพาทางด้านของอเมดินเดมิโรวิชนะครับผมเป็นตัวจริงไปก่อนขณะที่ตำแหน่งอื่นๆครับผมยังอยู่กันครบนะทั้งแผงกลางอย่างคริสฟูริชแล้วก็เอนโซมิลอสวันนี้ลงสนามได้ทั้งคู่กลางรับก็มีอาราคันคาราซอนะครับคอยคุมจังหวะปัดกวาดและในเกมรับครับตัวหลักอย่างยูเลนชาบอตแล้วก็ทางด้านของมิเตลสตัดเนี่ยก็ลงสนามก็ได้ทั้งคู่นะผู้รักษาประตูอย่างนูเบิลวันนี้ก็ลงสนามด้วยเช่นกันตอนนี้นี่ติดทีมชาติเยอรมันแล้วนะฮะเป็นมือ2รองจากทางด้านของนอยเออร์ขณะที่เจ้าถิ่นครับสเวน่าสเวดด้าเนี่ยต้องรอเช็คฟิตทางด้านของอาริยามักซิโมวิชนะซึ่งตามรายงานเนี่ยน่าจะลงสนามได้ครับสภาพทีมในโรมวันนี้เนี่ยถือว่าค่อนข้างสมบูรณ์เลยทีเดียวนะฮะไม่ว่าจะเป็นเมียโกอีวานิชครับกองกลางตัวรุกของทีมนะฮะรวมไปถึงกองหน้าอย่างเชริฟเอนเดียวันนี้ก็พร้อมลงสนามกันได้ทั้งหมดนะครับคือจริงๆเนี่ยสภาพทีมของเซเวน่าเนี่ยสมบูรณ์อยู่ละแต่แม้ว่าสมบูรณ์ยังไงก็ตามแต่พวกเขาเจอทุกทีมใน ระดับ UCL ก็เป็นรองหมดครับโดยเฉพาะเกมรับนี่โอ้โหเสียประตูง่ายมากๆและคุณเชื่อไหมว่าในรายการนี้นะทัวร์นาเมนต์ UCL เนี่ยนะครับ14 นัดหลังสุดนะครับผมสเวตนาสเวด้าเนี่ยแกแพ้ไป13นะฮะเสมอ1เกมคู่นี้บอกตรงเอาจริงผมก็ไม่ได้ชอบสตุตการ์ดอะไรมากมายครับแต่ว่าผมไม่ชอบฟอร์มของเซเวนาสเวด้ามากกว่าสิและมาตรฐานของบุนเดสลีกาเยอรมันเนี่ยก็ยังดีกว่าฟุตบอลเซอร์เบียนะถ้าพูดถึงฟุตบอลลีกนะครับเอาจริงทั้งบอลทีมชาติทั้งบอลลีกดีกว่าหมดแหละผมยังมองว่าวันนี้ม้าขาวสตุตการ์ดน่าจะพอตัวรอดได้นะครับแต่อาจจะฉิวเฉียดแล้วก็เหนื่อยหน่อยคงไม่ได้ชนะได้ง่ายๆชิวๆอะไรนะฮะวันนี้0คะแนนแน่นอนสำหรับเจ้าถิ่นแต่คงแพ้แบบเฉือนๆนะครับเปิดมาเรทต่อครึ่งควบลูกครับพอเชียร์ได้อยู่ลุ้นกินครึ่งได้แล้วก็อาจจะมีโอกาสกินเต็มอยู่นะครับคู่นี้ขอเชียร์ทีมเยือนม้าขาวไปนะฮะเพื่อนๆส่วนอีกคู่ในรอบเที่ยงคืน 45 นะครับไปที่ออสเตรียฮะสตวมกราซเปิดบ้านเจอกิโรนานะครับโดยเจ้าถิ่นสตวมกราซครับก็เป็นอีกหนึ่งทีมที่ยังเก็บแต้มไม่ได้เลยนะฮะ4นัดเนี่ย0คะแนนครับยิงได้1เสีย6ลูกนะครับประตูได้เสียติดลบ5ขณะที่กิโรนาเนี่ย4นัดผ่านมามี3คะแนนครับยิง4เสีย8ประตูได้เสียติดลบ4ก็ถือว่าผลงานในรายการนี้ไม่ดีเหมือนกันนะแต่ช่วงหลังๆต้องบอกก่อนครับกิโรนาฟอร์มดีแบบ จัดๆเลยครับถ้าตัดเฉพาะเอาแค่ในฟุตบอลลาลิก้าลีกอย่างเดียวเนี่ยพวกเขาชนะติดต่อกันมาเนี่ย3เกมเข้าไปแล้วนะครับและ5นัดหลังสุดในทุกรายการคือการชนะ4แพ้1ครับผมก็คือในรายการนี้แหละที่แพ้ในเกมบุกไปเยือน PSV 0-4 นะครับขณะที่สตวมกราซก็คล้ายๆกันครับผลงานในลีกถือว่ายอดเยี่ยมเลยแต่พอเล่นในรายการนี้เมื่อไหร่ก็มีปัญหาทันทีฮะซึ่งคู่นี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งคู่นะครับที่ทั้ง2ทีมไม่เคยเจอกันมาก่อนด้วยวันนี้เป็นวันแรกซึ่งถ้าพูดถึงสภาพความพร้อมนะครับโอกิโรนาตัวเจ็บยังเยอะเหมือนเดิมเลยครับไม่ว่าจะเป็นยังเกลเอเรรานะครับที่เพิ่งจะเจ็บในเกมล่าสุดนี่เองนะกองกลางทีมชาติเวเนซุเอลาแล้วก็เป็นตัวหลักของทีมด้วยนะครับเพิ่มเติมอีกหนึ่งตัวคือกองหลังอย่างอาร์นอมาร์ติเนสครับอันนี้เซนเตอร์ฮาล์ฟตัวหลักครับโดนใบแดงแมตช์ที่แล้ววันนี้ติดโทษแบนนะฮะส่วนกองหน้าตัวเก่าอย่างปอตูเดี๋ยววันนี้อาจจะต้องรอเช็คฟิตสักนิดนึงขณะที่นักเตะรายอื่นๆเนี่ยก็พร้อมลงสนามกันได้ทั้งหมดนะครับเพราะไอ้ตัวเจ็บตัวอื่นเนี่ยมันเป็นนักเตะเยาวชนเป็นทีมสำรองละไม่มีผลอะไรครับทั้งดอนนี่ฟานเดอร์บีกวิกเตอร์ซีกันคอฟไบอันกิลนะฮะรวมไปถึงกองหน้าวันนี้ครับจะใช้โบยานมิลอฟสกี้ลงสนามนะฮะนัดล่าสุดเจอเอสปันยอนนี่ยิง2จ่าย1ฟอร์มกำลังดีใช้ได้วันนี้พร้อมลงสนามทั้งหมดนะครับขณะที่สตวมกราซตัวเจ็บเซตเดิมครับกองกลางตัวหลักอย่างยอนการเรสตันโควิชวันนี้ยังคงไม่พร้อมลงสนามนะครับมีปัญหาการบาดเจ็บแล้วก็อีกหนึ่งกองหลังตัวสำรองอย่างอเล็กซานดราบอโควิชวันนี้ก็เจ็บเช่นกันนะครับสภาพทีมโดยรวมถือว่าค่อนข้างไปทางเกือบ 100% เลยนะแต่สภาพ 100% ของสตวมกราซเนี่ยบอกตรงๆนักเตะหลายคนผมก็ไม่รู้จักเหมือนกันนะครับดูแล้วตัวที่เล่นเข้าท่าและโดดเด่นที่สุดก็เป็นกองกลาง playmaker อย่างโอต้าคีเทชวิลลี่นะฮะผมทีมชาติจอร์เจียเพียงแค่รายเดียวนะนอกนั้นผมว่าก็งั้นๆนะซึ่งถ้าพูดถึงเกรดฟุตบอลจริงๆก็แน่นอนแหละกิโรนาครับยังไงก็เป็นทีมระดับลาลิก้านะครับก็ยังดูดีกว่าแน่ๆเพียงแต่ว่าวันนี้เนี่ยจะจัดทัพชุดใหญ่ลงมากน้อยแค่ไหนเท่านั้นเองแต่ใจลึกๆผมนะคือผมว่าช่วงนี้โมเมนตัมของทีมกำลังมาดีครับก็ดูแล้วเนี่ย โค้ชไม่น่าจะ ปล่อยผ่านจนแบบแพ้นะครับผมแล้วสโตมการ์ดเนี่ยมันเป็นทีมที่อยู่ในจุดที่พวกเขาสามารถเอาชนะได้ต่อให้ต้องบุกไปเยือนก็ตามนะครับอาจจะไม่ใช่เรื่องง่ายนะเพราะสโตมการ์ดก็เองก็เล่นในบ้านดีฮะแต่เชื่อว่าช่วงนี้กิโรนาฟอร์มกำลังฮอตนะครับดูดีกว่านะฮะเลทต่อครึ่งลูกผมว่าเชียร์ไหวนะเก็บ3แต้มได้อยู่แล้วล่ะบุกชนะสัก 2-1 1-0 อะไรแบบนี้นะครับเชียร์ทีมเยือนไปแล้วกันนะฮะคู่นี้ คราวนี้อีก4คู่ที่เหลือไปรอบตี 3กันเลยครับมีแต่บอลใหญ่ๆทั้งนั้นฮะเริ่มที่แอสตันวิลล่าเปิดบ้านเจอยูเวนตุสนะครับผมเจ้าถิ่นวิลล่าครับมาเล่นฟุตบอล UCL เนี่ยอีกครั้งหนึ่งในรอบหลายสิบปีเลยครับปัจจุบันเนี่ยรั้งอยู่ที่8นะ4นัดมี9แต้มครับยิง6เสีย1ประตูได้เสียบวก5ขณะที่ยูเวนตุส4นัดมี7แต้มนะครับยิง7เสีย5ประตูได้เสียบวก2ครับซึ่งวันนี้เนี่ยถ้าเกิดทีมเยือนเกิดชนะขึ้นมานี่อันดับเปลี่ยนกันเยอะเลยทีเดียวนะฮะโดยทั้งคู่เจอกันครั้งหลังสุดเนี่ยปี 2009 เป็นฟุตบอลอุ่นเครื่องรายการพิเศษนะครับซึ่งเป็นวิลล่าเอาชนะไปได้จากการรัวลูกจุดโทษแต่ถ้านับแค่เฉพาะในรายการแบบจริงจังจริงๆครับยูโรเปียนคัพรอบ quarter final ครับนู่นเลยฮะปี 1983 ครับหลายคนยังไม่เกิดนะฮะยูเว่เอาชนะได้ทั้งเหย้าทั้งเยือนนะครับ 3-1 กับ 2-1 อันนี้หยิบมาพูดเฉยๆนะนักเตะยุคนั้นผมว่าน่าจะ ใกล้จะไปหมดแล้วล่ะแต่นักเตะปัจจุบันของยูเว่นี่ก็ใกล้จะไปเยอะเหมือนกันนะตัวเจ็บอย่างเยอะเลยครับกองหลังอย่างเบรเมอร์นะฮะวันนี้ก็ยังคงเจ็บลงสนามไม่ได้ครับพอปอกบานี่รอย้ายออกอยู่ละอาคาดูอิสมิลิกครับกองหน้าโปแลนด์วันนี้ก็ยังไม่พร้อมลงสนามนะฮะรวมไปถึงฮวนคาบาวครับกองหลังทีมชาติโคลัมเบียแล้วก็กองกลางดาวรุ่งมอนเตเนโกรอย่างวาซิลิสอาร์ซิชนะครับวันนี้ก็ยังคงเจ็บลงสนามไม่ได้นะฮะแถมยังต้องรอเช็คฟิตทั้งเวสตันแม็กคินนี่ดักกัสลุยส์นะดูซามวาลาฮวิชโอ้เพียบเลยครับผมอ่ะมาดูวิลล่ามากดีกว่าตัวเจ็บตัวเดียวครับยาคอบแรมซี่ฮะแล้วก็อาจจะต้องเช็คฟิตทางด้านของเอสดีกองซ้ายสักตัวหนึ่งนะครับผมเช็คฟิตทางด้านของ บูบากากามาร่านะฮะแล้วก็ทางด้านของอามาดูโอนาน่าอะไรแบบนี้เอาเป็นว่าสภาพทีมวิลล่าดูดีกว่าเยอะครับว่าแล้วคู่นี้คู่ใหญ่ขอ line up นิดนึงแล้วกันนะฮะเจ้าถิ่นวิลล่าของอูไนเอเมรี่ครับวันนี้ใช้ระบบ 4-2-3-1 ฮะผู้รักษาประตูเป็นเอมี่มาร์ติเนสนะครับเซนเตอร์ฮาฟดิเอโก้คาร์ลอสกับพอตอเรสแบ็คขวาเอสดีกองซาแบ็คซ้ายลูก้าดีนครับกลางรับเป็นอามาดูโอนาน่ากับยูริเทเลมองกลางรุกเป็นดิออนไบยี่นะครับผมจอห์นแม็กกินแล้วก็ทางด้านของมอร์แกนโรเจอร์ครับหน้าเป้าเชนเป็นโอลิวัตกินนะครับขณะที่ยูเวนตุสครับทีมเยือนของติโกมาต้าวันนี้ใช้ระบบ 4-2-2-2 นะฮะผู้รักษาประตูเป็นมาเตียเดโซโยเซนฮาเป็นกติจับคู่กับปีแอกาลูลูแบ็กซ้ายเป็นอันเดรสคาเมโซแบ็กขวาเป็นซาโวน่ากลางรับครับเป็นเคฟเฟรนตูรามกับทางด้านของมาเนโลคาเตลี่กลางรุกเป็นเคนนันยีดิสนะครับกับทางด้านของฟรานซิสโกคอนเซซาวแล้วก็คู่กองหน้าเป็นทีโมธีเวอาร์ครับจับคู่กับทิยุนกูไมเนอร์ซึ่งถ้าดูจากตรงนี้เนี่ยต้องพูดว่าเกรดนักเตะสูสีครับเกรดแบบเลเวลเดียวกันเลย tier เดียวกันเลยฮะเพียงแต่วันนี้เนี่ยวิลล่าอาจจะได้เปรียบอยู่เล็กน้อยนะครับในฐานะที่พวกเขาเนี่ยได้เล่นในบ้านครับแต่ถ้าไปดูฟอร์มวิลล่าช่วงหลังๆนี่โอ้โหบอกตรงครับลงทุน ทำใจลงทุนลำบากมากเลยนะ6นัดหลังสุดแกยังไม่ชนะใครนะแพ้4เสมอ2ครับทั้งที่ก่อนหน้านั้นฟอร์มดีๆนะแล้วพอหันไปดูฟอร์มของยูเวนตุสครับถึงณปัจจุบันนี้พวกเขาไร้พ่ายมา6เกมแล้วนะฮะถึงแม้จะชนะแค่2เสมอไปถึง4ก็ตามแต่ก็ดูแล้วเหนียวแน่นกว่าเยอะคือผมมองว่าแอสตันวิลล่าเองเนี่ยก็ไม่ได้มาสัมผัสฟุตบอลยุโรปนานหลายปีแล้วนะครับผมมันก็อาจจะมีตื่นเต้นบ้างอะไรบ้างนะฮะไม่คุ้นเคยอ่ะขณะที่ยูเวนตุสนี่มาทุกปีครับผมความเก่าของถ้วยนี้เนี่ยมีมากกว่าแน่ๆประกอบกับฟอร์มช่วงหลังๆเนี่ยผมรู้สึกว่าเกมรุกพวกเขาดูดีนะเวลาตั้งเกมรับรอสวนกลับมาทีนี่แบบโอ้โหได้น้ำได้เนื้อมากๆเลยวิลล่าผมว่ายังเคี่ยวไม่พอนะสำหรับรายการนี้นะครับผมเอาเป็นว่าต่อให้เล่นในบ้านก็ตามผมก็ว่ากินยูเว่ไม่ลงนะครับผมโอกาสจบเสมอเนี่ยสูงจริงๆฮะเรเปิดมาเนี่ยเจ้าถิ่นต่อปอปองั้นรองไปเลยครับลุ้นกินครึ่งแบบสบายๆดีไม่ดีมีโอกาสถึงบุกชนะนะผมพูดเลยฟอร์มช่วงเนี้ยนะครับผมอ่ะต่อให้ไม่มีวลาโฮวิชผมว่าภาพรวมยังดูดีอยู่นะสำหรับทางฝั่งยูเวนตุสนะครับคู่นี้ก็รองทีมเยือนม้าลายไปแล้วกันนะครับ ถัดมาครับไปดูที่สกอตแลนด์นะฮะเซลติกครับเปิดบ้านเจอกับคลับบรูซนะครับผมทั้ง2ทีมเนี่ยผลงานในรายการนี้ถือว่าสูสีกันอยู่นะณปัจจุบันนะครับเซลติกนี่4นัดมี7แต้มครับยิงได้เสียเท่ากันที่9ลูกนะฮะอยู่ที่17ขณะที่คลับบรูซเนี่ย4นัดมี6แต้มครับยิง3 4 6ประตูได้เสียติดลบ3นะครับอันดับเนี่ยเหมือนจะต่างกันเยอะนะคลับบรูซอยู่23เซลติกอยู่17แต่แต้มห่างกันแค่แต้มเดียวครับวันนี้ชัยชนะเกิดเป็นของคลับบรูซนี่โอ้โหจำไปหลายอันดับอยู่เหมือนกันนะฮะแล้วฟอร์มของทั้งคู่นี่ก็ถือว่าดีมากๆด้วยในช่วงหลังนะครับ5นัดหลังสุดเซลติกชนะรวดนะขณะที่คลับบรูซนี่ชนะ4เสมอ1ครับส่วนฟอร์มนัดล่าสุดในรายการนี้นะครับคลับบรูซนี่คือการเปิดบ้านเอาชนะแอสตันวิลล่า 1-0 ฮะขณะที่เซลติกนะครับผมก็คือการเปิดบ้านเอาชนะอาร์เบเลซิก 3-1 เอ้ยไม่ธรรมดานะบอกเลยวันนี้เจอกันครั้งแรกด้วยนะครับเดี๋ยวก็รู้ว่าหมูหรือจ่านะฮะสภาพทีมก็ถือว่าค่อนข้างสมบูรณ์ด้วยกันทั้งคู่เลยนะฮะเซลติกไม่มีตัวเจ็บไม่มีตัวแบนนะครับขณะที่คลับบรูซเนี่ยมีตัวเจ็บอยู่ตัว2ตัวซึ่งหนึ่งในนั้นคือกองหน้าตัวหลักอย่างกุสตาฟนิลสันนะครับแล้วก็กองหลังตัวหลักอย่างบิยอนไมเยอร์นะฮะนอกนั้นก็ลงสนามกันได้ทั้งหมดนะครับผมเดี๋ยวต้องดูว่าการขาดกุสตาฟไปเนี่ยจะส่งผลกระทบอะไรกับแผงเกมรุกหรือเปล่านะของคลับบูธแต่เอาตรงๆครับไอตัวหลักของทีมห้องเครื่องอย่างฮันส์วานาเกนอันนี้เนี่ยสำคัญที่สุดนะซึ่งวันนี้ลงสนามได้ไม่มีปัญหาอะไรครับแผงเกมรับก็มีทางด้านของแม็กซิมเดคูเปอร์ด้วยนะนักเตะทีมชาติเบลเยียมโจเอลออโดเนสเซนเตอร์ฮาฟทีมชาติเอกวาดอร์แล้วก็ทางด้านของแบรนดอนมาเชเล่นะครับผมอันนี้ตัวเก่าเลยที่อยู่กับทีมมานานคือเป็นทีมที่เน้น เขาเรียกว่าอะไรเน้นระบบทีมนะครับขณะที่เซลติกนะฮะวันนี้เนี่ยกุนซือเบรนแดนโรเจอร์นะฮะอดีตกุนซือของลิเวอร์พูลนะครับผมใช้นักเตะญี่ปุ่นเนี่ยเป็นหลักนะทั้งไดเซมมาเอดะเคียวโกะฟูรุฮาชินะฮะอันนี้พูดถึงในแผงเกมรุกนะแล้วก็ล่าสุดนี่นิโคลัสเกริสคุนนะครับผมอีกหนึ่งนักเตะดาวรุ่งครับทีมชาติเยอรมันเชื้อสายตุรกีตอนนี้นี่ฟอร์มฮอตแบบเล่นดีมากๆเลยนะฮะในลีก สกอตแลนด์นะครับผมลงสนามกัน 3 ประสานเกมรุกเลย 4-3-3 อ่ะไหนจะมีทางด้านของ คาร์ลัมแม็กเกรเกอร์อีกนะฮะในแผงเกมกลางนะฮะมีทางด้านของอาร์เน่แองเกิลนะฮะแล้วก็เรียวฮาตาเตะอีกโอ้ คือเซลติกผมว่าช่วงนี้น่าสนใจเลยฮะคือดีแยมผู้รักษาประตูครับมีแคสเปอร์ชไมเคิลเฝ้าเสาด้วยแล้วถ้าใครติดตามฟุตบอลยุโรปมานานๆจะรู้นะไอทีมจากสกอตแลนด์เนี่ยมันดีในบ้านครับแต่เกมเยือนมันไม่ค่อยเอาไหนนะฮะวันนี้เจอคลับบรูซเองเนี่ยโอ้ผมว่ามันควรต้องชนะนะเอาตรงๆซึ่งถ้านับตามปีปฏิทินที่ผ่านมาจะถึงปีใหม่แล้วนะครับผมเกมในบ้านของเซลติกนี่ยังไม่แพ้ใครเลยนะฮะแถมหนักไปทางชนะซะด้วยซ้ำไปนะเสมอไม่เยอะด้วยครับขนาดไลซิกบุกมายังโดนครับขับบูธจะไปเหลืออะไรขับบูธนี่เป็นทีมที่แบบเก่งในบ้านเกมเยือนไม่เท่าไหร่ด้วยนะครับผมว่าวันนี้น่าจะเสร็จทางด้านของกลาสโกเซลติกนะคือแพ้แน่ๆอยู่ที่ว่าจะแพ้กี่ลูกเท่านั้นเองอัตราต่อรองเปิดมาครึ่งลูกครับโอ้โหเปิดวัดใจสวยๆเลยคู่นี้อ่ะผมตามทางด้านของยักษ์เขียวขาวแล้วกันนะเจ้าถิ่นดูแล้วเนี่ยยังน่าไว้เนื้อเชื่อใจได้มากกว่านะครับน่าจะเฉือนไปได้ 1-0 2-1 ประมาณนี้นะครับผมต่อมาไปที่โครเอเชียบ้างครับดินาโมซาเกรบเปิดบ้านเจอกับเสือเหลืองดอร์ทมุนด์นะครับผมซาเกรบ4นัดผ่านมี7คะแนนครับยิง10เสีย12ประตูได้เสียติดลบ2ลูกนะครับขณะที่ดอร์ทมุนด์4นัดมี9แต้มครับยิง13เสีย6ประตูได้เสียบวกอยู่7ลูกนะครับผลงานช่วงหลังดอร์ทมุนด์เนี่ยก็ จะพูดว่าดีไหมก็ถือว่าใช้ได้แล้วกัน5นัดหลังสุดชนะ3แพ้2ครับมันก็ยังชนะเยอะอยู่เกมล่าสุดเนี่ยเปิดบ้านเอาชนะไฟบวกไป4-0นะครับแต่ต้องบอกก่อนนะเกมเยือนของดอร์ทมุนด์นี่ถึงณนาทีนี้พวกเขาแพ้ติดต่อมา6เกมรวดในทุกรายการนะครับโอ้กลายเป็นว่าเกมเยือนนี่ไม่ไหวครับขณะที่ซาเกรบ5นัดหลังสุดฟอร์มใช้ได้เลยครับชนะ2เสมอ2แพ้1ครับ2เกมหลังสุดนี้เสมอรวดนะฮะแต่ถ้าถามว่าเกมในบ้านดีไหมก็ไม่ได้ว่าดีอะไรครับเกมในบ้าน5นัดหลังชนะแค่เกมเดียวเท่านั้นเองแต่ว่าผลงานล่าสุดในรายการนี้คือบุกถล่มสโลวานบาติสลาวา 4-1 นะต้องบอกไว้ก่อนนะครับขณะที่ดอร์ทมุนด์เนี่ยก็พวกเขาเกมล่าสุดคือการเปิดบ้านเฉือนเอาชนะสตวมกาไปได้1-0 ซึ่งผมมองว่าเสือเหลืองเองก็ยังรักษามาตรฐานใน รายการนี้ได้ดีนะพวกเขาค่อนข้างเน้นนะครับในเกมยุโรปนะครับแต่วันนี้เนี่ยตัวเจ็บเนี่ยค่อนข้างจะเยอะเลยแล้วเป็นตัวที่แบบจี๊ดๆในเกมรุกทั้งนั้นครับอย่างทางด้านของอาเดเยมี่นิกาชูเล่นะฮะวันนี้เจ็บแน่ๆแล้วอันนี้เป็น2ตัวหลักแล้วกันที่แบบกระทบกับทีมชัวร์ๆนะฮะส่วนตัวอื่นไม่มีผลอะไรไม่ต้องสนใจมันนะครับส่วนทางฝั่งของซาเกรบมีตัวเจ็บอยู่2ตัวครับแล้วแม่งเป็นตัวหลักของทีมด้วยเด้เปตาซูซิชครับกองกลางโครเอเชียวันนี้เจ็บลงสนามไม่ได้กับผู้รักษาประตูมือ2อย่างอีวานเนมิสติกนะครับวันนี้ก็เจ็บเช่นกันนอกจากนี้ก็ยังมีนักเตะที่รอเช็คฟิตอีก 2-3 ตัวด้วยนะฮะแต่ภาพรวมถือว่าสมบูรณ์แล้วกันนะฮะผมสำหรับทางฝั่งของซาเกรบนะผังขึ้นมาประมาณนี้นะครับผมก็ไม่ขอแนะนำแล้วกันหลายๆตัวเรา ไม่รู้จักกันนะ ที่เห็นจะโดดเด่นสุดหน่อยก็จะเป็นมาตินบาตูรีน่านะครับกองกลางทีมชาติโครเอเชียในยุคใหม่นะครับผมอันนี้ถือว่าเป็นกำลังหลักของโครเอเชียในอนาคตนะฮะขณะที่ดอร์ทมุนด์วันนี้น่าจะใช้เป็นชุดผสมนิดๆหนึ่งนะกึ่งชุดใหญ่นะครับพวกดอนเยนมาเล่นมาเซลซาบิเซอร์ยูเลนบันอะไรพวกเนี้ยนะฮะได้ลงนะครับกิตเทนเอ็นเมนชาสลัตเตอร์เบกนะครับผมแต่ว่าก็จะพักอยู่หลายตัวเหมือนกัน คือเชื่อว่าไม่ได้แบบลงแบบ 100%แน่ๆแหละ ซึ่งนี่เองอาจจะเป็นเหตุผลหรือเปล่านะที่ทำให้ดอร์ทมุนด์วันนี้อาจจะมีโอกาสสะดุดได้นะครับ เพราะว่าซาเกรบเองก็ถือว่าเป็นทีมยักษ์ใหญ่ทีมหนึ่งของยุโรปนะที่แบบช่วง 10 ปีหลังเนี่ยฟอร์มอาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับแต่ว่า พวกเขาเนี่ยก็มีประวัติศาสตร์ยาวนานกับรายการนี้นะฮะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องอยู่กับปัจจุบันนะหน่อยนะ25 เกมหลังสุดใน UCL นะครับโอ้โหชนะแค่2ครับเสมอ4แพ้19ฮะแล้วเกมในบ้านเนี่ยไม่ใช่ว่าจะแข็งแกร่งนะเพิ่งจะชนะเกมล่าสุดเองนะครับก่อนหน้านั้นมีแต่เสมอกับแพ้ฮะดอร์ทมุนด์เนี่ยเป็นทีมระดับเกรด A หลายๆคนรู้อยู่แล้วต่อให้วันนี้เนี่ยต้องเอาผู้เล่นเนี่ย rotation เนี่ยผมว่าก็ยังแอบดีกว่าทั้งฝั่งเจ้าบ้านอยู่นะคือเจ้าบ้านเนี่ยสู้ได้ใจครับแต่ดอร์ทมุนด์เนี่ยสู้ได้ skill นักเตะและฝีมืออ่ะทีมก็ดีกว่าด้วยนะครับอะไรก็ดีกว่าด้วยคือเอาตรงๆมุมเสมอก็มีเหมือนกันคู่นี้แอบเสียวเหมือนกันนะแต่ถ้าให้เลือกลงทุนผมยังมองว่าเสือเหลืองน่าลงทุนมากกว่าอยู่ดีอ่ะ สรุปว่าคู่นี้ขอเลือกเสือเหลืองแบบมีเสียวแล้วกันนะใครผ่านได้ก็ผ่านนะครับผมแต่ถ้าอยากจะหาตัวมาเติมเต็มในสเต็ปของท่านก็ขอใส่เสือเหลืองไปแล้วกันนะครับผมนะ1ลูกน่าจะได้อยู่แล้วกันอ่ะลองดู แต่คู่สุดท้ายครับโอ้โหอันนี้นี่ไฮไลท์ของคืนนี้เลยนะใครนอนดึกได้นี่ดูเลยครับจบตี 5ออกไปทำงานพอดีลิเวอร์พูลเปิดบ้านเจอกับเรอัลมาดริดนะครับผมลิเวอร์พูลรายการนี้ฟอร์มดีมากครับ4นัดเก็บได้12คะแนนเต็มครับยิง10เสียประตูเดียวประตูได้เสียบวก9ซึ่งแน่นอนนำโด่งเป็นจ่าฝูงนะครับขณะที่มาดริดครับไม่น่าเชื่อ4นัดผ่านมีเพียงแค่6คะแนนเท่านั้นครับยิง9เสีย7ประตูได้เสียบวก2คือที่น่ากังวลเนี่ยน่าตกใจด้วยคือมาดริดปกติฟอร์มใน UCL เนี่ยจะดีมากๆนะครับแต่กลายเป็นว่าปีนี้มาไม่สวยสักเท่าไหร่นะฮะแพ้เยอะเลยครับผมแต่ดีหน่อยนะ2เกมหลังสุดในลีกเนี่ยเหมือนจะฟื้นนะครับพวกเขาเนี่ยเปิดบ้านเอาชนะโอซาซูน่า 4-0 ตามด้วยเกมล่าสุดบุกเยือนเลกาเนสชนะได้ 4-0 นะครับก็ดูแล้วเหมือนฟอร์มจะเริ่มกลับมาแต่เกมล่าสุดในรายการนี้คือแพ้คาเบอร์นาบิวเลยนะ 1-3 ให้กับเอซีมิลานต่อเนื่องมาจากการแพ้บาร์เซโลนาในเบอร์นาบิว 0-4 ครับโอ้โหแพ้ในเบอร์นาบิว2นัดติดโดนไปเละเลยแต่ลิเวอร์พูลนี่ฟอร์มนี่เกินห้ามใจมาก5นัดหลังสุดชนะรวดทุกเกมนะครับและถึงณขณะนี้เนี่ยพวกเขาไร้พ่ายนะฮะต่อเนื่องมาโอ้กี่นัดแล้วเนี่ย14นัดติดต่อกันแล้วนะครับผมชนะ13เสมอ1ครับโอ้โหอะไรมันจะโหดขนาดนี้วะเนี่ยแต่ head to head เจอกับมาดริด5นัดหลังสุดไม่เคยชนะนะฮะมาดริดชนะได้ถึง4เกมและเสมอแค่เกมเดียวเท่านั้นเองนะครับอ่ะวันนี้มีโอกาสแล้วล่ะฟอร์มช่วงนี้มาดีลิเวอร์พูลสาวกเดอะคอปช่วยกันเชียร์หน่อยนะครับตัวเจ็บฝั่งลิเวอร์พูลครับผู้รักษาประตูอลิสซงเบเกอร์ยังเจ็บ hamstring อยู่นะครับปิดเทอมยาวเลยน่าจะหลังปีใหม่นะครับ เฟเดริโก เคียซ่า เดโก โจต้านะฮะ2เกมรุกก็ยังเจ็บอยู่รวมถึงแบ็คอย่างทางด้านของคอนสแตนตินอส ซิมิคาสด้วยนะครับขณะที่มาดริดตัวเจ็บเยอะเช่นกันนะครับดาวิดอาราบาดานิเอลคาบาคาวแล้วก็เอแดมิลิเตานะครับผม3เกมรับเจ็บหมดนะครับแล้วก็แผงเกมรุกวันนี้ครับขาดโรดิโก้กับวีนิซิอุสจูเนียร์ที่เจ็บลงสนามไม่ได้ โอ้โห แหมขาดเยอะเลยอะ่ะเกมรับตัวหลักขาดหมดเกมรุกก็ขาดด้วยครับเดี๋ยวดูซิจัดทัพยังไงคู่นี้คู่ใหญ่ขอดู line up นิดนึงทางด้านมาดริดทีมเยือนของอันเชลติครับวันนี้ 4-4-2 ครับผู้รักษาประตูตีบูกูตัวเซนเตอร์ฮาร์เป็นรูดิเกอร์กับทางด้านของอาเซนซิโอนะแต่ไม่ใช่มาโก้นะครับเป็นราอูลอาเซนซิโอนะครับแบ็คขวาเป็นเฟเดริโกบาเบเดแบ็คซ้ายเฟอร์แลนเบนดี้ครับกลาง4ตัวตรงกลางเป็นลูก้าโมดิกับคามาวิงก้าฝั่งซ้ายเป็นจูดบิลลิงแฮมฝั่งขวาเป็นบราฮิมดีแอสครับคู่หน้าเป็นไอดากูเยกับคิลิยันเอ็มบัปเป้หน้าตาทีมแปลกๆเหมือนกันนะขณะที่ลิเวอร์พูลของอาร์เน่สล็อตครับวันนี้ 4-3-3 เหมือนกันครับผู้รักษาประตูเป็นเคเลเฮอร์ครับเซนเตอร์ฮาล์ฟเป็นโกนาเต้กับฟานไดแบ็คขวาคอนนอร์แบดลี่แบ็คซ้ายโรเบิร์ตสันนะครับกลาง3ตัวเป็นโดมินิกโซบอตไลน์ไรเอนกาเวนแบชแล้วก็อเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์ครับเกมรุก3ตัวเป็นโมซาร่าลุยดีแอสแล้วก็โคดี้กักโปโอ้ชุดใหญ่กว่าเยอะเลยนะทางฝั่งลิเวอร์พูลนะครับแล้ววันนี้เราก็ได้เห็นราคาที่แปลกๆเหมือนกันคือลิเวอร์พูลต่อมาดริดแต่ต่อแพงถึงครึ่งลูกครับผมซึ่งก็นั่นแหละอาจจะด้วยฟอร์มการเล่นนะครับอาจจะด้วยสภาพตัวผู้เล่นสภาพทีมครับมาทางฝั่งของ มาดริดมันไม่สมบูรณ์เอาซะเลยอ่ะแล้วลิเวอร์พูลก็ดีด้วยครับมันสวนทางกันนะครับประกอบกับวันนี้เนี่ยเล่นแอนฟิลด์ด้วยฮะก็เลยยิ่งได้เปรียบไปใหญ่อะครับผมแต่คู่นี้เอาตรงๆที่ผมพูดจากใจในฐานะผมเป็นสาวกเดอะคอปเลยนะ คือผมว่ามาดริดเองเนี่ยมันบอลเขี้ยวอะครับแล้วยิ่งการเจอลิเวอร์พูลเนี่ยเป็นเหมือนกับพวกเขา ผูกขาดมาตลอดเลยเพราะว่าเจอกัน8นัดหลังสุดเนี่ยมาดริดชนะไป7นะเสมอเกมเดียวนะครับผมก็เลยมองว่าวันนี้เนี่ยผมว่ามาดริดเนี่ยไม่น่าแพ้ครับแต่คงไม่ชนะหรอกคู่นี้จบเสมอแน่ๆคงมาในลักษณะที่แบบลิเวอร์พูลบุกหนักครับแต่ว่าทำอะไรไม่ได้หรือทำได้แล้วก็โดนมาดริดตีเสมออะไรแบบเนี้ยเคียวเล็บยังมีอยู่นะสำหรับราชันถึงแม้ว่าตัวเจ็บจะเยอะตัวหลักๆทั้งนั้นด้วยนะครับผมแต่ว่าไอตัวที่มันมีอยู่ลงสนามได้อยู่มันก็ของดีทั้งนั้นนะครับเปิดครึ่งลูกผมว่าจบเสมอคู่นี้ขอเลือกรองมาดริดทีมเยือนละกันนะแต่ใจผมเชียร์เดอะคอปนะผมนี่แฟนลิเวอร์พูลเลยแต่ถ้ามุมลงทุนผมว่ามาดริดดูแล้วน่าลงทุนมากกว่าครับ เรียบร้อยครับ6คู่วันนี้นะทวนอีกรอบครับผมต่อสตุตการ์ดราคาครึ่งควบลูกครับต่อกิโรนาราคาครึ่งลูกอันนี้2คู่ช่วงเที่ยงคืนกว่านะส่วนตี 3นะครับอยู่รองจูเว่ราคาปอปออยู่ต่อเซลติกราคาครึ่งลูกอยู่ต่อดอร์ทมุนด์ราคาครึ่งควบลูกปิดท้ายด้วยอยู่รองเรอัลมาดริดราคาครึ่งลูกนะครับตามนี้นะ6คู่6บินรอดูผลงานเป็นยังไงมาเช็คกันบ้างอีกทีแต่ว่า3คู่ที่จัดกิจกรรมวันนี้ย้ำอีกทีครับวิลล่ายูเว่ซาเกรบดอร์ทมุนด์แล้วก็ ลิเวอร์พูลกับมาดริดนะครับคู่ปลอบใจวันนี้เป็นลิเวอร์พูลกับมาดริดนะยังไงก็ร่วมสนุกทายผลสกอร์กันได้ใต้คอมเมนต์นี้เลยนะครับทุกคนครับเรียบร้อยเดี๋ยวพรุ่งนี้มาลุยกันต่อนะฟุตบอล UCL เหมือนเดิมครับวันนี้ลาไปก่อนขอให้ทุกคนรวยๆเฮงๆนะครับผมยังไงอย่าลืมทักมาและแอดได้บอลไป18นะใครอยากได้ทีเด็ดใครอยากสมัคร VIP หรือว่าใครอยากหาที่ลงทุนนะครับผมก็จบที่นี่ที่เดียวเลยครับ